ตอนที่เก้าปฏิเสธการอภิเษก องค์จักรพรรดิสะบัดแขนเสื้ออย่างแรงดวงตาคู่ลึกล้ำจ้องไปหลี่เย่เขมองอแววเดือดดุ เรื่องดังกล่าวข้าผู้นี้ได้ตัดสินใจแล้ว ไม่ว่าเจ้าจะกล่าวเพียงใดก็ไร้ประโยชน์ เสนาบดีเซี่ยเลือกฤกษ์มงคลอภิเษกสมรสโดยเร็ว เซี่ยอี้เฉินที่เพิ่งฟื้นสติกลับมาท่ามกลางความตื่นตะลึง รีบลุกขึ้นโค้งศีรษะขานตอบทันใด กระหม่อมจะไปจัดการเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ ฮูหยินเฉิงที่นั่งอยู่เคียงข้างได้แต่กัดฟัน กรอดด้วยความโกรธจัดจนควันแทบออกหู เหลือบหางตามองเซียถงด้วยสายตาแค้นอาฆาตสุดขีดเหตุใดนางขยะอัปลักษณ์อย่างมันถึงมีชีวิตได้ดิบได้ดีปานนี้ แค่เอาตัวเข้าไปรับดาบแทนองค์รัชทายาทก็ถูกฝ่าบาทแต่งตั้งให้เป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาทได้ ช่างน่าโมโหยิ่งนัก เซี่ยเสวี่ยเหลียนยามนี้ดวงตาแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ เห่อร้อนเขาน้ำตาเล็กน้อยนางพยายามส่งสายตาให้ไปหลี่เย่อย่างสุดชีวิตนางร้อนรนใจจวนเจียนอยากร่ำไห้แสดงท่าทางดูอ่อนโยนคล้ายเป็นฝ่ายถูกรังแก ทำเอาองค์รัชทายาทยิ่งกระวนกระวายใจเข้าไปใหญ่พออยากจะเอ่ยกล่าวอะไรสักอย่างพลันต้องหยุดชะงักไปทันทีเมื่อหันเข้าสบสายตากับเซียถงที่กำลังเฝ้ามองอยู่เช่นกัน ซึ่งแววตาคู่นั้นของนางมันอัดแน่นไปด้วยความเหี้ยมโหดและเลือดเย็นอย่างบอกไม่ถูก ที่แท้ก็ยังมีละครน่าสนุกฉากใหญ่ให้รับชมอยู่ เซี่ยถงไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ให้คนอื่นประพันธ์ชีวิตตัวเองได้ตามใจต้องการเป็นแน่ เพียงว่ายามนี้ยังไม่สบโอกาสเหมาะ คงต้องเฝ้าสังเกตการณ์ในเงามืดไปก่อน ฝ่าบาทตอนที่หม่อมฉันช่วยองค์รัชทายาทไว้ในครานั้นนับเป็นสิ่งที่ประสบนิกรคนหนึ่งพึงกระทำและหม่อมฉันมิได้หวังหรือต้องการสิ่งใดตอบแทน หวังว่าฝ่าบาทจะคิดไตร่ตรองเรื่องนี้ใหม่อีกครั้งพะยะค่ะ เจ้าไม่ชอบไปเอ๋อหรอกหรือ องค์จักรพรรดิเผยสีหน้าตกตะลึงงานเล็กน้อยก่อนเอ่ยขี้นออย่างประหลาดใจขึ้นว่า ตอนนี้เจ้าสูญสิ้นลมปราณแล้วทั้งยังมีรูปลักษณ์ที่ไม่ค่อยใกล้เคียงกับหญิงงาม ในอนาคตเกรงว่าจะหาสามีสักคนได้ยาก และการที่เจ้าตกต่ำถึงเพียงนี้ก็เพราะไปเอ๋อแล้วข้าผู้นี้มีหรือจะแล้งน้ำใจปานนั้น ตรงกันข้ามกันคนอื่นโดยสิ้นเชิง น้ำเสียงขององค์จักรพรรดิแทนที่จะกล่าวดูหมิ่นดูแคลนทว่าน้ำเสียงดังกล่าวกลับอ่อนโยนฟังดูเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เป็นห่วงอนาคตของนาง ปอดิกิริยาเช่นนี้ทำให้เซียถงยิ่งสงสัยหนักเข้าไปใหญ่อันที่จริงจวนเสนาบดีแห่งนี้ก็มิได้มีอำนาจอิทธิพลมากเท่าไหร่นักภายในราชสำนักและท่านแม่ของนางก็เป็นเพียงหลานสาวของจวนขุนนางกาวอกงเท่านั้นตัวนางเองยิ่งไม่คู่ควรกับตำแหน่งพระชายาเอกขององค์รัชทายาทเลย และไม่ใช่แค่จวนแม่ทัพกระทั่งเหล่าคุณหนูทั้งหลายในจวนอัครเสนาบดี พวกนางแต่ละคนงดงามประดุจดอกไม้ ตัวเลือกที่เพียบพร้อมกว่าเซียถงมีเยอะแยะมากมายแต่ไฉนฝ่าบาทถึงต้องเรียกนางล่ะ หม่อมฉันมีความเสื่อมใสในตัวองค์รัชทายาทเท่านั้น แต่หาไม่ถึงขั้นโปรดปราน เซียถงเพิ่งพูดจบทันใดนั้นเองก็เป็นไปหลี่เย่ที่อดทนอดกลั้นต่อไปไม่ไหวลุกขึ้นพรวดคำรามขู่ขึ้นว่า เสด็จพ่อ หากท่านยังต้องการให้ข้าแต่งงานกับนางอัปลักษณ์นี่จริงๆลูกจะขอโกนผมออกบวช ขอเป็นสังฆราชนั่งบำเพ็ญสมาธิอยู่ในวัดตลอดชั่วชีวิต น้ำเสียงของเขาทั้งหนักแน่นฟังดูหยิ่งผยองไม่ยอมคนทำให้องค์จักรพรรดิสีหน้ามืดทมิฬลงในใด ไปหลี่เย่ฉวยโอกาสนี้กล่าวต่อว่า ลูกเองก็มีคนที่ชอบแล้ว นางผู้นั้นคือเซี่ยเสวี่ยเหลียน คุณหนูรองแห่งจวนเสนาบดีแห่งนี้ องค์จักรพรรดิเหลือบสายตามองไปทางเซี่ยเสวี่ยเหลียนที่นั่งอยู่มุมหนึ่งและพยักหน้าให้ทีหนึ่งอย่างช่วยมิได้ นางผู้นี้ดูงดงามก็จริงแต่ นางไม่ใช่คนของวังหลวงมารดาของนางมีสายเลือดพ่อค้าทั้งยังเป็นเพียงคุณหนูรองเท่านั้น ฝ่าบาทในเมืองรัฐยาทอไม่เต็มใจและหม่อมฉันเองก็ไม่ต้องการเช่นนี้เกรงว่าหากฝืนอภิเษกต่อไปคงมีแค่ความทุกข์ทรมาน หากฝ่าบาทต้องการชดเชยอะไรสักอย่างให้หม่อมฉันจริงๆโปรดถอดถอนคำสั่งนี้ด้วยเถิด เซี่ยถงแลเห็นแววตาขององค์จักรพรรดิที่ยามนี้ดูลังเล จึงรีบเอ่ยเสียงดังฟังชัด องค์จักรพรรดิถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้สุดท้ายส่ายหน้า เรื่องที่จะพูดจบแล้ว จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นเดินออกจากจวนโดยตรง เตรียมนั่งเกี้ยวเดินทางกลับพระราชวัง ทันใดนั้นองค์จักรพรรดิพลันเปลี่ยนคำถามทันที มารดาของเจ้าเคยมอบสิ่งใดให้เจ้าบ้างหรือไม่ มารดาของข้าเคยมอบหลายสิ่งอย่างแก่ข้ามากมาย และนางก็ดีกับข้าอย่างยิ่ง กล่าวมาถึงตรงนี้เสี่ยถงลอบสายตาเฝ้าเงยมององค์จักรพรรดิสังเกตเห็นสีหน้าของอีกฝ่ายที่เต็มไปด้วยความคาดหวังยามนี้ภายในใจของนางถึงกับกระจ่างแจ้ง เข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว ที่แท้ฝ่าบาทก็ตั้งใจจะแต่งตั้งตัวนางขึ้นเป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาทเพียงเพราะเรื่องวรยุทธ์นี่เอง แต่เซียถงยังคงเสแสร้งปั้นใบหน้าไร้เดียงสาก่อนจะเอ่ยน้ำเสียงเศร้าสร้อยขึ้นว่า แต่ต่อมามารดาของข้าก็ป่วยหนักไม่สามารถแม้แต่จะลุกขึ้นจากเตียงได้ด้วยซ้ำ ส่วนบิดาก็กลัวว่าอาการป่วยของมารดาข้าจะเป็นโรคร้ายแรงแพร่ไปติดคนอื่นจึงถูกเนรเทศไล่ให้ไปอยู่อาศัยในกระท่อมด้านในสุดของจวนเสนาบดี และตอนนี้ข้าก็ไม่ได้เห็นหน้ามารดามากว่าสิบปีแล้ว น้ำเสียงของนางช่างฟังดูอ่อนแอและน่าสงสารเป็นที่สุด หรือว่าก่อนจากลากัน มารดาของเจ้าเคยมอบสิ่งใดไว้ให้บ้าง องค์จักรพรรดิยังคงซักถามต่อไป สิ่งของ เสียถงขมวดคิ้วครุ่นคิดผ่านไปสักครู่หนึ่งจึงร้องเสียงดังกล่าวว่า ข้าจำได้แล้ว มันคืออะไรหรือ ทันใดนั้นดวงตาขององค์จักรพรรดิพลันเปล่งประกายขึ้นทันที ยามนี้เขาอดรู้สึกเนื้อเต้นมิได้ ข้าจำได้ว่าตอนประมาณห้าขวบท่านแม่เคยมอบไข่มุกรัตติกาลแก่ข้าเม็ดหนึ่งเดิมทีสิ่งนี้เป็นสินไหมเดิมตอนนางออกเรือนมูลค่าหลายพันเหรียญทองแต่ต่อมาข้าก็กลืนเข้าท้องไปเสียแล้ว สีหน้าขององค์จักรพรรดิมืดทมิฬลงทันทีเค้นเสียงเย็นคำหนึ่งและเดินจากออกไปโดยตรงเขาเอ่ยปากถามออกไปมากแล้วแต่กลับไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมาสักอย่างช่างเสียเวลาจริงๆเสี่ยถงเหลือบมองแผ่นหลังของอีกฝ่ายที่จากออกไปอย่างหดหู่สีหน้าใสซื่อไร้เดียงสาดังก่อนหน้าเลือนหายไปแทนที่กลายมาเป็นสีหน้ามากเล่ห์เหลี่ยมมุมปากพลันแสยะยิ้มฉีกกว้างปรากฏว่าเจตนาของฝ่าบาทก็เช่นนี้นี่เอง พอหมุนตัวกลับเตรียมจะกลับเรือนตัวเองก็เห็นเซี่ยสวี่เหลียนยืนดักตนเองอยู่ด้านหลังสีหน้าเปี่ยมล้นไปด้วยความอิจฉาริษยา เสี่ยถงนางแพทย์สยาไร้ยางอายน้ำหน้าอย่างเจ้าหรือหวังจะครอบครององค์รัชทายาทของข้า จบตอนที่เก้าตอนที่สิบยื่นมือเข้าช่วยเหลือเซียงถงที่ได้ยินเช่นนั้นกลับไม่โกรธหรือโมโหอย่างใดแต่ส่งรอยยิ้มตอบกลับไปแทนก้าวย่างเข้าเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายตาต่อตาเอ่ยเสียงเรียบขึ้นเพียงว่า ใช่หากข้าที่มีสายเลือดเดียวกับเจ้าคือนางแพทย์สยาแล้วตัวเจ้าล่ะ ท่านพ่อล่ะแม่ของเจ้าอีกล่ะหรือแม้แต่ทุกคนในจวนเสนาบดีแห่งนี้ก็ล้วนแต่เป็นพวกสวะแพทย์สยาทั้งสิ้น ไฉนเจ้าถึงด่าว่าทุกคนด้วยสายตาเร้นแฝงแววเยาะเย้ยอยู่หนึ่งส่วนทั้งสีหน้าการแสดงออกรวมไปถึงน้ำเสียงของเซียถงยามนี้ช่างเย็นยะเยือกสิ้นดีหากเป็นเซียถงคนก่อนหน้ามีหรือจะกล้าตอบโต้เช่นนี้ เจ้าอย่ามาใส่ร้ายข้าสีหน้าของเซียสวี่เหลียนและฮูหยินเฉิงแปรเปลี่ยนไปทันทีส่วนพวกคนรับใช้ที่อยู่ด้านหลังพลันได้ยินคำพูดของเซียถงก็ปิดปากหัวเราะคิกคักมิได้ เซี่ยอี้เฉิงใบหน้ามืดคล้ำเค้นเสียงเย็นเอ่ยขึ้นว่า เหลียนเอ๋ออย่าไปโวยวายให้เสียเวลาเลยแต่สายตาของเขากลับหันมองเซียถงด้วยความรำคาญ หากเจ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับเรือนซะอย่าออกมาอีก ในตาสวัยของเซียถงทอประกายเย็นเยียบสว่างวาบขึ้นมานี่คือธาตุแท้ของพ่อนางนี่เองลำเอียงอย่างเห็นได้ชัดเพียงเพราะนางเกิดมามีหน้าตาอัปลักษณ์จึงไม่ได้รับความรักงั้นหรือ อับอายขายขี้หน้าขนาดนั้นเชียวหึเซียถงกรนเสียงเย็นชาสะท้านขึ้นทีหนึ่งยกขาเดินกลับไปยังเรือนด้านหลังของตัวเองโดยตรงไม่พูดอพอล่ำทำเพลงอันใดอีกต่อไปในเมื่อพวกมันเหล่านี้ไม่ชอบนางนางเองก็ไม่อยากเสวนาให้เสียเวลาเช่นกัน แต่ทันใดนั้นเองเซี่ยสวี่เหลียนกลับหันขวับพุ่งเข้ามาขวางทางนางทันทีทั้งยังสบถด่าคำรามด้วยน้ำเสียงแสนเดือดดาลขึ้นว่า คิดจะไปไหน อย่าคิดว่าจะหนีไปได้โดยง่าย ตอบข้ามาบัดเดี๋ยวนี้เจ้าใช้วิชามารแขนงใดกันถึงทำให้ฝ่าบาทแต่งตั้งเจ้าขึ้นเป็นพระชายาเอกได้ หากเจ้ามีความกล้าพอและเสนอตัวออกไปรับคมดาบแทนองค์รัฐยาทอได้ สักวันเจ้าเองก็จะได้แต่งตั้งเป็นพระชายาได้เช่นกัน กล่าวจบเซียถงเดินผ่านหน้าอีกฝ่ายไปทั้งแบบนั้น พร้อมปลายหางตามองอีกฝ่ายอย่างเย่อหยิ่ง ทิ้งทวนเพียงคำกล่าวไม่จืดหรือไม่เค็ม แต่ทำเอาผู้ฟังหดหู่ใจมิใช่น้อย เจ้า เซี่ยเสวียเหลียนกระทืบเท้าลงพื้นอย่างแรงด้วยความโกรธจัด นางรีบหันขวับเข้ากุมมือของเซี่ยอี้เฉินเอาไว้แน่น ออดอ้อนทั้งน้ำตาว่า ท่านพ่อ เหลียนเอ๋อกำลังโดนเอาเปรียบ ข้ากับองค์รัฐยาทอต่างชอบพอกันมาเป็นเวลานานแล้ว ท่านต้องช่วยข้า ช่วยให้ข้าขึ้นเป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาทให้ได้ เซี่ยอี้เฉินถอนหายใจเสียงยาวเขาเองก็จนปัญญาเช่นกัน เรื่องนี้ท่านพ่อจะคิดหาหนทางช่วยเจ้าเอง เหลียนเอ๋อไม่ต้องห่วงไป ทันทีทันใดฮูหยินเฉิงก็เอ่ยขึ้นว่า มีท่านแม่อยู่ทั้งคนไม่มีใครแย่งตำแหน่งพระชายาเอกของเจ้าไปได้แน่นอน เสี่ยถงที่มีระดับพลังสูงถึงขอบเขตเสาหลักฟ้าย่อมได้ยินซุ้มเสียงที่ลอยตามสายลมเหล่านี้ได้อย่างชัดแจ้ง มุมปากเชิดยิ้มฉีกกว้างอย่างงอดมิได้แม้เซี่ยเวี่ยเหลียนจะงดงามเพียงใดแต่สุดท้ายก็เป็นแค่บุตรสาวของสตรีที่มีสายเลือดพ่อค้าคนหนึ่ง แล้วว่าจะมีสิทธิ์ขึ้นเป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาทได้อย่างไร ช่างเป็นวันที่แสงตะวันสดใสประดับคู่กับสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิ เสี่ยถงใส่ชุดรัดรูปสีดำใบหน้าสวมหน้ากากสีเงินเพื่อปกปิดใบหน้าอันอัปลักษณ์ซึ่งเป็นจุดเด่นของตนเอาไว้ แม้ตัวเองจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องความสวยความงามของตนอยู่แล้ว แต่กระทั่งก็ควรปิดบังตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ เพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนไหวนอกวังหลวงป้องกันปัญหาที่ไม่ควรจะเกิดจึงตัดสินใจสวมหน้ากากอย่างที่เห็น นางปีนกำแพงออกนอกจวนและมาถึงท้องถนนคนเดินได้อย่างราบรื่น ซึ่งการแต่งกายของนางค่อนข้างดึงดูดอย่างมาก เนื่องจากชุดรัดรูปสีดำนี้ดูคล้ายกับเพศชายสวมใส่มากกว่าเพศหญิง ทั้งยังรวบผมเก็บเอาไว้อีกบรรดาคนรอบข้างจึงเริ่มจับกลุ่มสนทนากัน และยืนถกเถียงกันอีกว่าชายหนุ่มรูปงามผู้นี้มาจากไหน เสี่ยถงเดินตรงเข้าไปในร้านขายสมุนไพรแห่งหนึ่งท่ามกลางสายตาของทุกคนที่จับจ้อง หยิบใบรายการสมุนไพรที่เตรียมไว้ออกมาและยื่นให้เฒ่าแก่ เฒ่าแก่คนนั้นรับใบรายการสมุนไพรขึ้นมาดูก็ถึงกับตะลึง อดเอ่ยขึ้นมิได้ว่า พ่อหนุ่มหากดูจากรายการสมุนไพรเหล่านี้ เจ้ากำลังจะหลอม กลั่นยาพิษกระมัง เจ้าต้องการสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร คนเปิดร้านทำธุรกิจก็ตั้งใจหาเงินเป็นพอถามมากไปก็ไม่มีประโยชน์อันใดทั้งหมดนี้เท่าไหร่ น้ำเสียงของเสี่ยถงฟังดูไม่เข้มไม่อ่อนจนเกินไป แต่บรรยากาศภายในร้านขายสมุนไพรเล็กๆแห่งนี้พลันเย็นเยือกลงทันใด เมื่อเฒ่าแก่สัมผัสเข้ากับดวงตาอันแสนเย็นชาของเซียถง ก็พลันเนื้อตัวสั่นเทาอย่างงอดมิได้ รีบนำใบรายการสมุนไพรเข้าหลังร้าน ไปหยิบตามสั่งโดยไว คล้อยหลังจ่ายเงินเสร็จสรรพเซียถงเพิ่งเข้าใจได้ว่าหนึ่งเหรียญทองของนางสามารถจับจ่ายซื้อสมุนไพรได้กว่าสิบชนิดทีเดียว ซึ่งตอนนี้ทั้งตัวเหลือแค่สองเหรียญทอง นี่เพียงพริบตาเดียวนางก็ใช้หมดไปส่วนหนึ่งแล้ว ซึ่งอัตราค่าเงินของที่แห่งนี้ หนึ่งเหรียญทองมันเท่ากับค่าครองชีพต่อหนึ่งเดือนของคนธรรมดาทั่วไป เฮอ ดูท่าต้องคิดวิธีหาเงินเพิ่มมาเสียแล้ว ตั้งแต่ที่ตนเองถูกแต่งตั้งให้ขึ้นกลายเป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาท เซียถงจึงตัดสินใจได้ทันทีว่าตนจะต้องหลอมกลั่นยาพิษติดตัวไว้บ้าง เพื่อป้องกันตนเองมิให้ตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย คนอื่นมอบความเคารพหนึ่งฉืออข้าจะมอบความเคารพตอบแทนหนึ่งจ้างอ นี่เป็นหลักความคิดที่อยู่ในหัวของนางเสมาอามา ชีวิตก่อนหน้านางเองก็เคยใช้ยาพิษในการลอบสังหารเป้าหมายอยู่บ้าง จึงพอจะมีทักษะเรื่องการปรุงยาพิษติดตัวเล็กๆน้อยๆ แม้ว่ากระบวนการดังกล่าวจะยุ่งยากอยู่บ้าง แต่ก็หาใช่เรื่องยากเย็นอะไร แต่เมื่อเซียถงกลับมาถึงเรือนน้อยของตน ยังไม่ทันเดินเข้าลานด้านในก็พลันได้ยินซุ้มเสียงตะโกนร้องโอดครวญของอิงเอ๋อลั่น ฟังดูเวทนาเจ็บปวดอย่างหาที่สุดไม่จากภายในเซียถงถึงกับขมวดคิ้วแน่นรีบเร่งฝีเท้าวิ่งเข้าไปในทันใดก่อนจะพบเห็นเซี่ยเวี่ยเหลียนกำลังถือแส้หนังอ่อน ฟาดอิงเอ๋อที่นอนกลิ้งอยู่บนพื้นอย่างไม่หยุดหย่อน สีหน้าของอิงเอ๋อยามนี้ซีดเผือดชุดที่นางสวมใส่เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือดสด เซียเวี่ยเหลียนใบหน้าดูอำมหิตดุร้ายยิ่งแววตาคู่นั้นเปี่ยมไปด้วยความอาฆาต วันนี้ข้าจะเฆี่ยนเจ้าให้ตาย กล้าดีอย่างไรถึงหลบแส้ข้า ข้าจะฆ่าเจ้า สาวรับใช้หลายนางที่ยืนล้อมวงอยู่เคียงข้างเซี่ยเวี่ยเหลียน กำลังเฝ้ามองอย่างสนุกสนานราวกับกำลังยืนรับชมละครฉากหนึ่งอยู่ อิงเอ๋อเจ็บปวดรวดร้าวบาดหัวใจ แต่ก็ยังจำทนฝืนกัดฟันแน่นสีหน้าแววตายังคงดื้อรั้นไม่ยอมจำนน ข้าไม่อนุญาตให้ท่านดูถูกคุณหนูใหญ่ คุณหนูใหญ่อะไรไร้สาระ เซียถงนางแพทย์สยานั่นเป็นเพียงเศษสวะ อัปลักษณ์ยิ่งกว่าเดรัจฉาน ข้านี่แหละคือคุณหนูใหญ่แห่งจวนเสนาบดีแห่งนี้ เซี่ยเวี่ยเหลียนเค้นเสียงคำรามด้วยความโกรธจัด ง้างมือเตรียมฟาดแส้หนังอ่อนใส่อิงเอ๋อที่กำลังนอนกองกับพื้นอีกครั้ง จบตอนที่สิบโปรดติดตามตอนต่อไปกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ